そう、私の正体はアスガルドの雷神トール。正体を隠していたことは悪いと思っている。受けてみろ。ふっ、はあ、相手をしてやる。はっ、はあ、受けてみろ。はっ、愚か者め、正義の金槌を受けてみろ。
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปไปอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปสรุปข้อมูล Update ของตัวละครใหม่ ที่จะเข้ามาเซิร์ฟ Global Asia ของเราในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งตัวละครที่มาในรอบนี้นะครับ เป็นตัวระดับ ยู อาร์ อีกแล้วครับ <laughs> นั่นก็คือเทพสายฟ้าทอนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆน่าจะได้เห็นในช่วงต้นคลิปไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาส่องรายละเอียดของตู้ รวมไปถึงความสามารถว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันน่าโดนน่าเปิดขนาดไหนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยละกัน ผมจะมาพูดถึงตู้ทอตัวใหม่นี้เป็นหลักนะครับ ทั้งตู้แล้วก็ความสามารถ และอีกอย่างที่จะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องเฮลจังนะครับ ส่วน PatchNote อื่นๆของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำสรุปออกมาให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยผมรีบปั่นออกมาก่อน เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะอยากรู้ความสามารถของเจทอแล้วก็อาวุธเทพของน้องเฮลจังนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู line up ของตู้ก่อนดีกว่าสำหรับตู้ Fest รอบนี้นะครับ line up ก็จะเป็นตามนี้เลย จะมีตัวละคร Fest ทั้งหมดถ้ารวมทอด้วยนะ สาม หก เจ็ด ตัวด้วยกันครับ แล้วก็ตัวละครข้างตู้นะครับ อีก สิบเก้า ตัวครับ โอ้โห รอบนี้คือทีมงานเขาอัดตัวละครมาเต็มตู้โคตรๆเพื่อนๆ ที่สำคัญตัวละครส่วนใหญ่ในตู้นี้นะครับ มันจะเป็นตัวละครจากซีรีส์ Ragnarok เกือบทั้งหมดเลยนะ ใช่ครับ เกือบทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าตัวละครตกยุคก็ต้องบอกเลยว่าเพียบนะครับสำหรับตู้นี้นะ ก็สำหรับ line up ที่น่าสนใจนะครับ ตัวละคร Fest จะมีเป็น Elizabeth แสงตัวล่าสุดนะครับ น้องเฮลจัง พี่บันแสงนะครับ พวกนี้เนี่ยใช้ได้หมดเลย แล้วก็จะมีลูเชลมาร์กาเร็ตสีฟ้านะครับ แถมอีกหนึ่งตัวนะ ส่วนคิวแซกกับฮาร์เลควินสีฟ้าปัจจุบันต้องบอกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสหยิบมาใช้สักเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวละคร line up ที่เหลือนะครับที่ไม่ใช่ตัว Fest ก็ต้องบอกว่า ของดีมันก็มีแต่ของไม่ดีมันก็เยอะนะครับ อย่างเช่นของที่ดีเนี่ยก็จะมีตัวตีบอสสัตว์อสูรนะครับ พวกน้องเมเกด้าเจงูนะครับ เฟรโดนาแดงนะครับ พวกนี้ถ้าใครที่ไม่มีบอกเลยว่าถ้าได้ไปก็มีโอกาสได้ใช้อยู่นะ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับ อ๋อ แล้วก็รวมไปถึงเจเฟย่าด้วยครับ ส่วนตัวละครอื่นนะครับที่สามารถใช้ได้นะแผ่นนี้นะครับ ก็จะมีเป็นลุงเทีย diane ragnarok ครับ เมกาด้าแดงนี่ก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็แล้วก็จะมีเฟย่าว่ายน้ำนะครับ แต่จริงเฟย่าว่ายน้ำช่วงหลังผมรู้สึกว่าเขาใส่มาเยอะมากอะ่ะ เพื่อนๆน่าจะมีกันหมดละมั้ง แล้วก็จะมียักษ์สกาดิสีฟ้านะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งเลย แต่เพียงแค่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีตัวละครที่ไปเล่นกับเธอได้นะ แต่ตอนนี้เราได้ทอมาใหม่เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะน่าจัดลงทีมด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น merlin ฮาโลวีนนะครับของปีที่แล้วนะ เพราะฉะนั้น line up ก็ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะเปิดหรือไม่เปิดยังไง ก็ลองไปตัดสินใจดูกันได้นะรายละเอียด mileage ก็เหมือนเดิมครับ สามร้อย กับ หกร้อย จะมีโอกาสออกตัวละครใน line up นะครับ ทุกตัวเลยรวมไปถึงตัวทอระดับ ยู อาร์ ด้วยนะ แล้วก็ เก้าร้อย จะการันตีทอนะครับ หนึ่งตัว นอกจากนี้ใครที่อยากจะสุ่มตู้ power up นะครับ <laughs> รายละเอียดเนี่ยก็เหมือนเดิมเพื่อนๆมาจัดกันได้นะ โอกาสที่จะได้ทอตัวใหม่นะครับ เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดสองห้า เป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแถมตู้พิเศษด้วยละกันสำหรับตู้สุ่มฟรีรอบนี้นะครับ ตัวละครใน line up เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจค่อนข้างเยอะ เพราะมันมีตัวละครจากเผ่านางฟ้าที่มีเมตตาดีๆนะครับอยู่เพียบเลย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวละครบัญญัตินะครับ โดยตัวละครที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเผ่านางฟ้านะครับ มี galan ฟ้าด้วย <laughs> ใครที่ยังไม่มีก็เก็บเก็บไว้ได้ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า galan เนี่ยมันจะเทพตอนไหนนะครับ แล้วก็จะมี zeldris นะครับที่ปลด แอล อาร์ ได้อีกตัว ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยที่น่าจะมีโอกาสได้หยิบมาใช้บ้างก็คงเป็นเมลัสคิล่าแดงมั้งสำหรับทีม พี วี พี เฉพาะทางนะครับ แล้วก็เทพอสูรระดับสูงสุดคิวแซกกับจันโดล่าก็ยังสามารถหยิบมาใช้ support ได้อยู่นะ อ๋อใช่แล้วก็ตู้พิเศษตู้นี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เมกาดาฟ้านะครับแบบการันตีเลย หนึ่งตัว mileage สองร้อย จะเป็นเฟย่าแดงนะครับ แล้วก็ mileage สามร้อย เพื่อนๆสามารถเลือกตัวละครที่ต้องการใน line up ตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะโอเคก็สำหรับตู้พิเศษจบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของทอตัวใหม่ดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากเอกลักษณ์เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ ทอจะทำการมอบสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ให้กับตนเอง และสามารถลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกพ้องที่กำหนดเป็นเวลานานถึง สอง turn เลยครับ เมื่อสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เก็บ stack จนถึงขีดสุดนะครับ ทอเขาก็จะทำการปลดสถานะสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ออก แล้วก็จะมอบพิพากษาของเทพสายฟ้าให้กับตนเองนานเป็นเวลา สาม turn แทนครับ นอกจากนี้ทอยังสามารถเพิ่ม stat ทุกอย่างของตนเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คน และเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้าง สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่ติด buff หรือ debuff หนึ่ง อันได้อีกด้วยครับสำหรับพวกพ้องที่กำหนดของทอนะครับก็จะเป็นพวกพ้องที่มีอัตลักษณ์ ragnarok และพวกพ้องเผ่าไม่ระบุครับ ส่วนความสามารถสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ความสามารถนี้จะเป็นความสามารถในการสะสม stack damage ครับ สามารถเก็บได้สูงสุด สามแสน หน่วยด้วยกันนะครับ โดย stack damage อันนี้ผมลืมเขียนนะ มันจะสามารถสะสมได้จาก หนึ่ง ก็คือ damage ของทอ แล้วก็ สอง จากที่โดน damage จากศัตรูนะครับ นอกจากนี้เมื่อทอใช้ skill นะครับ สามารถสร้าง damage เพิ่มเติม สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก stack damage ที่เก็บสะสมมาได้ และยังเพิ่ม damage ที่สร้างกับศัตรูที่ใช้ยั่วยุอยู่ได้แรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนความสามารถพิพากษาของเทพสายฟ้า หรือความสามารถปลดโหมดของทอนะครับ จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยว ยังสามารถสร้าง damage เพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage สุดท้ายให้กับศัตรูทั้งหมด หรือพูดง่ายๆศัตรูทั้งหมดจะโดน damage ทีที่สอง เพิ่มเติมเข้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่สร้างได้นะ และถ้าศัตรูทำการยั่วยุอยู่ ก็จะโดนแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ และหลังจากผ่านไปสาม turn เมื่อพิพากษาของเทพสายฟ้าถูกปลดออกนะครับ เขาก็จะทำการมอบสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ให้กับตนเองอีกครั้งนะสำหรับความสามารถของทอนะครับ ผมว่าเอกลักษณ์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ที่เข้าใจโคตรง่ายนะ จัด damage มาให้แบบจัดเต็มมากที่สำคัญ มันสามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็ความสามารถในการปลดเงื่อนไขต่างๆ มันก็ง่ายอีกด้วยนะครับ ต่อมา skill ครับ skill แรกจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ที่มีเอฟเฟกต์สายฟ้า โดยความสามารถสายฟ้าก็คือจะเพิ่มอัตราคีเป็น สอง เท่า และเวลาที่ใช้ skill จะไม่สนป้องกันคีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน skill ที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวอีกแล้ว สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนะครับ ที่มีเอฟเฟกต์สายฟ้าฟาด ความสามารถของมันก็คือจะเพิ่ม crit damage เป็น สอง เท่า และเมื่อทออยู่ในโหมดพิพากษาเทพสายฟ้า หรือโหมดเทพ เวลาที่ใช้ skill จะไม่สนต้านทานคริของศัตรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือพูดง่ายๆท่านี้ถ้าใช้ตอนปลดโหมดจะติดคริแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายครับสำหรับท่าไม้ตายทอจะทำการมอบพิพากษาเทพสายฟ้าให้ตนเองเป็นเวลานาน สาม turn แล้วก็จะทำการโจมตีหมู่ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีเอฟเฟกต์พิเศษสายฟ้าฟาด นอกจากนี้เวลาที่ตนเองเข้าร่วมต่อสู้เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทอจะทำการมอบการคุ้มกันของเทพสายฟ้าให้กับตนเองเป็นเวลา หนึ่ง turn ครับ โดยการคุ้มกันของเทพสายฟ้านะครับจะสามารถลด damage ที่พวกพ้องได้รับลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตนเองจะกัน damage ทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับเลเวลไม้ตายทอส่งผลอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกพลังโจมตีเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำพิพากษาเทพสายฟ้าหรือว่าทอเวอร์ชันปลดโหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆปลดมาแค่ตัวเดียว ulti level หนึ่ง เพื่อนๆจะไม่ได้รับ buff ปลดโหมดนะครับตอนใช้ท่าไม้ตาย ถ้าอยากได้เพื่อนๆจะต้องปลดทออย่างน้อยเลเวลสองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเงื่อนไขที่ทอจะทำการมอบการคุ้มกันของเทพสายฟ้าให้กับตนเองนะครับ เริ่มต้นมาจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะอัปเกรดอีกทีที่เลเวลสี่กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสุดท้ายเลเวลหกจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับทอตัวนี้นะครับ เอาจริงบอกเลยว่าถ้าดูจากคลิปการใช้งานที่ทีมงานเขาโชว์ให้ดูนะ เพื่อนๆปลดขั้นหนึ่งเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบเต็มสูบแล้วนะครับ เพราะเพียงแค่สอง turn ทอมันก็สามารถเก็บ stack ครบ สามแสน หน่วยได้แบบไม่ยากนะ ถ้าศัตรูเขาหวดเข้ามานะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความสามารถของทอนะ ก็บอกเลยว่า ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคทองของไม่ระบุจริงๆเพื่อนๆพอ fest ล่าสุดที่มาเดือนที่แล้วมันก็เพิ่งเป็นซับน็อก Summer ไปนะครับแล้วยังมี Merlin Summer มาเสริมอีกแล้วพอมาเดือนนี้ fest Ragnarok ก็มีทอนะครับเป็นเผ่าไม่ระบุมาเสริมอีกตัวหนึ่งด้วยนะแล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายครับก็คือวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องเฮลจังนะครับทุกๆต้นตอความเจ็บปวดที่ติดบนตัวศัตรูหนึ่งอันน้องเฮลจะเพิ่มอัตรา cri และ crit damage ของตนเองเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ทุกครั้งที่ผู้นำทางอมตะโดนถอนออกจะฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตนเองจากพลังชีวิตสูงสุดได้อีกด้วยนะครับก็บอกเลยว่าน้องเฮลจังเนี่ยโหดขึ้นอีกเยอะแน่นอนเพื่อนๆถ้าได้รับวัตถุศักดิ์สิทธิ์อันนี้ไปนะระดับพลังต่อสู้เฮลจังนะครับจะพุ่งสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เลยครับแล้วทอเนี่ยผมลืมบอกไประดับพลังต่อสู้นะครับจากในไลฟ์ที่ทีมงานเขาบอกนะมันสูงถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน หน่วยเลยเพื่อนๆซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าถ้าอัดไม่ระบุจัดเต็มช่วงนี้เนี่ยน่าจะเปิดก่อนได้แบบไม่ยากนะแล้วก็สุดท้ายนะครับแถมนิดนึงแล้วกันเซตการ์ด artifact นะครับที่มาในรอบนี้จะเป็นเซตที่สามารถใช้งานได้โคตรง่ายขอเพียงแค่เพื่อนๆมีเผ่าเทพอยู่ในทีมนะครับสามารถเพิ่ม stat ให้กับทั้งทีมได้สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้จะเป็นความสามารถข้อมูลตัวละครใหม่นะครับแล้วก็ตู้ Gacha ที่จะมาในเซิร์ฟ Global Asia ของเราในสัปดาห์หน้านะก็สำหรับทอจังนะครับบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย top tier แน่นอนเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทางคอนเทนต์ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี อีกด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องลองวางแผนตัดสินใจกันดูให้ดีครับเพราะบอกเลยว่าหลังจากจบ fest นี้นะครับทีมงานเขาบอกมาแล้วว่าเดือนหน้าเนี่ยน่าจะมีประกาศใหญ่อะไรสักอย่างนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสสูงมากที่ colabo มันจะมาในเดือนเก้านะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰。